อุบลราชธานีอัญมณีแห่งแดนอีสาน เปิดเส้นทางการท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มด้วยการรับแสงแรกแห่งอรุณรุ่งก่อนใครในประเทศไทยที่ผาชนะใด จากนั้นค่อยไปท่องธรรมชาติป่าดงนาทามเดินชมความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่แปลกตาของลานหินต่างๆในช่วงฤดูหนาวก็จะได้สัมผัสดอกไม้ป่านานาพันธุ์อีกด้วย อุทยานแห่งชาติผาแต้มยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายเช่นภาพเขียนสียุคก่อนประวัติศาสตร์อายุกว่า สี่พัน ปีเป็นภาพเขียนสีที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเล่าเรื่องราวของวิถีชีวิตและความเชื่อของคนแถบนี้ในยุคสมัยนั้นได้เป็นอย่างดี น้ำตกสร้อยสวรรค์น้ำตกขนาดใหญ่ไหลจากหน้าผาสูงชันสองด้านสูงประมาณ ยี่สิบ เมตรมีน้ำไหลตลอดทั้งปีแต่จะมีน้ำมากในช่วงเดือนกันยายนถึงกุมภาพันธ์ น้ำตกแสงจันทร์หรือน้ำตกรูหนึ่งในอันซีนของอุบลราชธานี สายน้ำจะไหลตกลงไปในปล่องหินลงสู่เบื้องล่างมองแล้วคล้ายกับแสงจันทร์เต็มดวงสาดส่องและมหัศจรรย์ยิ่งขึ้นเมื่อสายน้ำกระทบผืนน้ำเบื้องล่างกระจายตัวเป็นรูปหัวใจสีขาว น้ำตกทุ่งนาเมืองเสน่ห์น้ำตกงามที่ถูกซ่อนเร้นไว้เคียงคู่กับเถาสะบ้ายักษ์อายุหลายร้อยปีแม้ในทุกวันนี้ก็ยังผลิดอกออกผลให้เราได้เห็นอย่างต่อเนื่อง เมื่อมาถึงอุทยานแห่งชาติแก่งตะนะควรล่องเรือชมสองฝั่งของลำน้ำมูลชมความสวยงามของแก่งตะนะและดอนตะนะเกาะกลางลำน้ำมูลที่แบ่งแม่น้ำมูลออกเป็นสองสายมีหาดทรายสวยงามเหมาะแก่การพักผ่อน จากนั้นไปเดินป่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกรากไทรตลอดระยะทางหนึ่งกิโลเมตรจะได้ชมไลเคนมอสเฟิร์นพืชเล็กๆแสดงถึงสภาพแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ของผืนป่าที่นี่ อุทยานแห่งชาติภูจองนายอยมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศลาวและกัมพูชา ป่าไม้อุดมสมบูรณ์แถบนี้จึงได้ชื่อว่าสามเหลี่ยมมรกต จุดเด่นของอุทยานคือน้ำตกห้วยหลวงหรือน้ำตกบักเตวน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในอุบลราชธานี นอกจากนี้ยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติถึงสามเส้นทางที่จะได้สัมผัสกับความอุดมสมบูรณ์ของป่าบริเวณนี้จุดเด่นที่ไม่เหมือนใครอีกอย่างหนึ่งคือภาพมหัศจรรย์ของกุ้งนับล้านล้านตัวเดินขบวนผ่านลานหินเลียบแก่งน้ำมุ่งหน้าสู่ยอดเขาสูงแห่งสามเหลี่ยมมรกต ซึ่งจะเกิดขึ้นเพียงปีละครั้งในช่วงปลายเดือนสิงหาคมถึงกลางเดือนกันยายนเท่านั้น การนั่งเรือชมทัศนียภาพสองฝั่งโขงยามหน้าแล้งจะพบปรากฏการณ์มหัศจรรย์ของธรรมชาติมากมายที่นี่คือ สามพัน โบกแกรนด์แคนยอนเมืองไทยแก่งหินขนาดใหญ่กลางแม่น้ำโขงที่ถูกกระแสน้ำกัดเซาะจนเว้าแหว่งโผล่เฉพาะยามแล้งกลายเป็นแอ่งน้ำน้อยใหญ่มากกว่า สามพัน แอ่งซึ่งเป็นที่มาของชื่อ สามพัน โบกในภาษาอีสาน ถัดมาไม่ไกลจะได้ทัศนียภาพแปลกตาของปรากฏการณ์ธรรมชาติอีกรูปแบบของผาชันร่องเหวลึกสูงชันที่เกิดจากการกัดเซาะของแม่น้ำโขงมานานหลายร้อยปี ถ้าอยากรู้ว่าทั้งสองแห่งนี้สวยงามแค่ไหนต้องลองไปพิ